ผู้เล่นเล่น
บ่ได้
สู้เจ้าบ่ได้เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาเร็วๆเถอะ
ตอนมันพาใหม่ๆมันได้
สู้บ่ได้ยังไงนี่
เอา
ล้าน
ใส่ว่าเจียนเนาะ
แม่นผู้ใดผู้
หกล้านหกล้านวิวมั้ง
เจียนจ่อง อย่าอ่านโดนติ
มันไม่ค่อยลงคลิปเลย
มาเบียง
มื้อคืนนี่
ไม่ได้ทีละพันสอง
มันเป็นหยัง
ฮะมันมั่วมันจังเสียงยัง
พัน บ่กี่บาท
<laughs>
แต่มันคลิปแตกล้านคือตอนได้พันแรก รวยแล้วปะเนี่ย
ข่อยบ่ขึ้นน้ำเจ้าดอก
รวยจังได
คันได้ล้านสุคลิปรวยแล้ว ตอนนี้มันได้คลิปละสองสามพันเออ ที่เบิ่งอ่ะ
เพิ่นสิล่อเขามากินเลยนะบื้
ว่าสั่นเจ้าก็นั่งเบิ่งคลิปมันให้เจ้า
ยอ่านเกมดีแต่ว่า
โอ้
ถ้ามีงานให้เจ้าเฮ็ดนั่งเบิ่งคลิปเก่งเล่น
เล่นอิหยัง
อืม เจ้าเบิ่งคลิปไป
เล่นอิหยัง
นั่งเปิด
เล่นนี่ละเอาไปให้มันชนะนี่
นั่งเปิดคลิปเล่นซื่อๆเนี่ย ให้มันได้ล้านวิว
อย่าอ่านดูน
มึงบ่
เจ้าสิบอกข่อยติพ่อใหญ่
อัน
เออเอา
ไม่ค่อยลงคลิปซื่อๆเลยไม่ได้เงินแต่มันลงคลิปมันก็ได้เงินตลอดเลย
ส่งมาส่งมาปล่อยไปซะเด้ กันนี้นี่ น่าสิเฮ็ดหยัง
บ่มีเวลาลงหรอก
กินหลายเหรอ
คันนี้อ่ะติ อันอุดเดี๋ยว อุด เนียม
อืม กักได้หลายตัวด้วย <laughs>
เจ้าอ่ะ เขาว่าฮอตอ่ะ เขาว่าฮอต
โอ้ครับไปเลยเหรอ
รอไว้ซะว่าไปไปมานี่ เอาละ
อัน ตลาด
ถือของมาเดี๋ยว ไปเข้าไป กินไม่ยากที่เรียนหรอก กิน สี่ครั้งดิพี่เย้ย
<laughs>
แม่ม ไปเฮ้ย ไปหนีมึงหมางยางนั่นน่ะ
ตายเบิด
แม่นบ่ คันเขา
คันมาเป็นก็ฮอดมาบ่เป็นบ่ฮอดจักตัว
มาเปลี่ยนไปหัน เดินหนีมืดเลย เอา กิน ไปคำวัด ลบ ปื้อเขาหลายแท้ ไปคำวัดเฮ้าเขากันแล้ววะ
เก็บกินโลด
ไปลบ <laughs> ขัดตอนเว้ยไปเทียบเหยียบตอนบ่มีนมองกันนั่นล่ะ เขาวัดก่อนเอา เนี่ย
ยังยังเอาต่ออยู่ติ
เอ้ยบ่ต้องเอาให้สุดเลยวะ
เออ
หัวจะบ่
แล้วน้ำยาซักผ้าของหัวตะมาเขาเลยซื้อหัวตะซัก
เอา
ใส่แบบน้ำไม่แหลมตั้งเป็นฟองหลาย
อืม
ใส่แบบผง
โอ
น้ำล้าง
้ ฮอดสามตัว
อืม
เอา
โอ้ย
จมจมจม ตานี่เป็นเหี้ยสมข้าวลมลือตัวน่ะ
แล้วมันงึ้งๆอยู่นี่
เออเอาน่ะ เขาเปลี่ยนหมากเลย
เรียนอหย่างกูก็สิไป แบบไม่ก็ได้
ไป
อืม
ไป มา ขาตัดตอน กักสองกักสามว่ากันไป ขึ้นไป คำขยะอยู่หันละ
เหยียบสิบ่ได้สามนี่
ดื้ออันกินสาม คำขยะอยู่หันน่ะ อย่ามามัวซั่ว
บ่สวงไหน
มาดิล่ะ คุยแล้ว มากล้ามาปะเนี่ย บ่กล้าเนี่ย เอาแล้วใจบัวแล้วใจบัว
กินสองกิน
ไปลองมาลองมันกันน่ะเจียนจ่องอ่ะ อยากลองกับเจียนจ่องวะเนี่ย
บ่ถึงสามเลย
ด้วยเก่งกันแก อย่ามาว่าสองว่าสาม
เอาน้ำมันไม่จะขวดนะเจ๋ง
ฮะ
น้ำมันขวดนึง
เอินเติมไปแล้วน่ะ
สีแดง วันนี้จ่องมีผู้ใดสู่ได้ในบ้านเฮาเนาะ
แม่นปานนั้นดิ ข่อยนี่ละ
เรายังไงอันนี้
บึ้มขึ้นมาไปกับฮอนเลยเหรออ่อนหลอนเลยเหรอเอาขันก้า
เลขเนาะ แง่ตัวใดจังสิได้
ชนะฟรีเมนูหนึ่ง
สามเนาะ
เนี่ยตัวใดขึ้นมาเนี่ย
ยกจอมหวนเราดิกันเรื่องของฮอดน่ะ
จบแล้วเดี๋ยว
แต่มันไปสอบจอมหวนมันได้ผู้เดียวนั่นล่ะ
พี่จังอ่ะ
นี่จะเล่า
เดี๋ยวไปหาว่าข่อย เทียบกันแหละ
โอ้บอกไปรอปลามันจะมาเลย
เลขพันหนึ่งค่ะ
เอา
นี่เด้
นี่ว่าเจ้าจ่อง
เนี่ยนี่เลยตาเนี่ย
โอ้
อ่าไม่จ่องนะจริง
แล้วเขาก็สิได้ตาพอเขาสั่งมาได้ตา
ไว้นั่งรถเจียนจ่อง
มั่งอัน
อย่ามาเอา
มั่งซื่อ
ดีมันยิ่งสองไหมสามอ่ะเตี้ย
มั่งต่อกันนั่นล่ะแต่ว่าสิทำลายฐาน
เออสามสำคัญสามสำคัญมา โอ้ย
ผลมันขึ้น
เดี๋ยวจะพ่อเวอร์ตัวน่ะ ขึ้นอัด
หยัง มันขึ้นบ่ได้ว่า มันบ่กินเบ็ดติ
เช็คแล้วรอดเบิดกินหม้อหาตัวเลยปลาคอหน่อยตัวเดียว
เอา
ว่าน่ะ
พญายขังกินฟรีด้วยน่ะ
อืมตัวหนึ่ง
เฮ้ยกินง่ายเด้
ง่ายเดียว
เออ เออ
ขังกินฟรีแล้วแต่ผมมีตัวอย่างไม่มีตัวอย่างพ่อใหญ่
คือสิยาก
จม โจม โจม
อุ้ยกินฟรีกูติ
โจมตั้งไม่ได้แปด
อุ้ยกินฟรีกูติ
โจมเจ็ดจ่องอ่ะโจมดูนี่ ขึ้นมาหันเขากิน โจมดูนี่ เอาละ
แทรกกันแทรกกันแทรกกัน
เขากิน เขาโอ้กินพูดละตัวด้วยล่ะเอาไว้ด้วยล่ะ กินเนี่ยเฮ้ย เจ้ากินหันไปเขากินอีกแล้ว
แลกว่าได้ติ
ไม่ได้แล้วโจมแล้ว กินยา
กินตัวไหน
นี่ดิ
นั่นน่ะว่ากูตาบ่ดีเลย
โจม
สาม เขากินฟรีมันก็เท่ากันอยู่
โจมมาไง
กูไปเสียตัวใด
กระเจี๊ยบตัวนี้ละเนี่ยที่ตัวนี้ละ เอาลบก่อน สิไรเนี่ย
กูสิ ตัวใด
โอ้เพิ่นน่ะ ไปหอดดีกว่าบ่สนหยังดอก กล้าจับกินบ่ โอ้ เอา บ่กินซองบ่
สองไม่ใส่
โอ้พลาดว่ะ
ฮะ
ว่ามันเสมอแล้วล่ะบ่อยากเอาเล่าว่ะ
สาคนเดียววะ อิจฉาคนเดียววะ วิวางเดเรียนมาฮอตนี่ไหม
เสมอแล้วบ่ไง
คนคนคนวางคนวาง
ไม่ใช่เสมอเนาะ
เตือนโทรศัพท์ให้ลุงเนี่ย
ฮะ เสมอ
อืม